สวัสดีครับพบกับผม Sun The Bones ตอนนี้คุณก็อยู่เกม Yakiniku Simulator นะครับ น่าจะอ่านผิดแหละ <laughs> นะครับ yakiniku หรือว่าเอาง่ายๆเลยมันคือเกมย่างเนื้อย่างนะครับเนื้อญี่ปุ่นนะ ซึ่งเกมนี้นะครับมันมันถ้าเล่นในคอมมันไม่ฟรีนะรู้สึกจะร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเป็นในมือถือจะฟรีฮะแต่ถ้าเล่นในคอมนะครับนี่ฮะข้อดีของมันก็คือภาพแบบเต็มจอนะครับ เนื้อแบบ detail มันดีฮะแล้วก็ ในปัจจุบันนี้นะฮะมันจะมีแบบ online match ก็มีนะครับ แล้วก็มีเป็น free mode free mode ก็อย่างนี้เลยฮะ เนี่ยเขาจะมีเตาไอ้นี่มาให้นะฮะเตาไฟฟ้าแล้วก็สามารถปรับแบบความแรงได้นะ ซึ่งถ้าแรงมากๆอย่างเงี้ยก็ ใส่ปุ๊บแดกได้เลยอะไรเงี้ย ใช่ไหมวะอ่ะ อืมโอเคเป็นวันอันว่าอร่อยนะครับ เราจะใช้ไฟแบบกลางๆนะครับ กินผักด้วยนะครับ นี่เอาเนื้อแบบ เอานี้ดีกว่าสามชั้นใช่ไหมเด็กๆชอบนะครับ ผมก็ชอบครับ อ่า ฟังเสียงมันซะก่อนนะฮะเสียงถือว่า ถือว่าฟินเลยนะครับ อ่า อืม อร่อยกำลังดีนะครับนะก็จะประมาณนี้ นี่คือในส่วนของ free mode นะครับ ก็คือเล่นเรื่อยๆคลายเครียดนะครับ แบบเบื่อๆในที่ทำงานอย่างเงี้ยเอออยากกินเนื้อขึ้นมา <laughs> ก็ เล่นเกมนี้ฆ่าเวลานะครับ เพิ่มความหิวให้กับตัวเอง นะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูโหมดเอ่อ challenge นะครับ ซึ่งมันจะมีหลายโหมดนะฮะ ก็ challenge time attack ซึ่งผม ยังเล่นไม่หมดนะครับนะซึ่งเพิ่งมาเห็นอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ online match เป็นยังไงวะ ลองดูนะ searching match นะ โอเค อยากจะรู้เหมือนกันว่าเล่นออนไลน์เป็นยังไง <laughs> นะครับย่างเนื้อแบบแข่งขันกันย่างเนื้ออย่างนี้เหรอ ไหนลองดูดิ Prepare to host เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> ไหนดูดูชื่อดูชื่อ Steam ก่อน Nero Burning ROM <laughs> คุ้นกันไหมครับ อืม เป็นโปรแกรมในตำนานนะฮะ เออเด็กๆยุคสองพันอย่างเงี้ยคือแบบ ใช่เลยอะ <laughs> แบบใส่หนังโป๊ลงแผ่นดีวีดีแล้วเอาไปให้เพื่อนดูกันโอ้โห เป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆครับยุคนั้น นี่ผมย่างเนื้อรอแล้วนะเนี่ยเออ เจอ match หรือเปล่า One Player Connect ก็ก็ผมอ่ะ ผมเนี่ยแหละ ผักด้วยนะครับ จะได้สารอาหารแบบครบห้าหมู่ อ่าแล้วก็ เนื้อดิบไอ้เหี้ยมึงอร่อยเหรออืม ให้รับก้อยเยียวยา อร่อย อร่อยชิบหาย <laughs> โอ้ เจอคนเป็นไหลตายแล้วหนึ่งถ้างั้นโอเคนั้นพอเดี๋ยว กินเนื้อดิบได้เหรอวะเมื่อกี้หรือว่าบั๊กลองดู อ๋อไอ้เหี้ย อร่อยเฉยอ๋อ ได้รับก้อยเยียวยากันแล้ว <laughs> เออมีโหมดไหนที่เราสามารถเล่นได้อีก challenge ใช่ไหม Time Attack น่าจะมันนะ target สองพันห้ามาเริ่ม ใส่เนื้อของคุณเข้าไป มีเวลาให้ประมาณหนึ่งนี่ อ๋อไม่ได้เหรอต้องอ๋อต้องประมาณนี้เหรอ อ๋อโอเค นะครับ สุกเกินก็ไม่ได้ดิบเกินก็ไม่ดีนะครับไม่ต้องแดกเลยดีไหม อันนี้อันนี้อันนี้ค่อนข้างสุกนะ ก็ก็ได้นะ ไม่แย่ไม่แย่จริงๆถ้าอะไรอร่อยก็ไม่แย่นะครับในความเป็นจริงอ่ะ อันนี้ก็ได้ศูนย์คะแนน อืม มันมีหลักเกณฑ์ยังไงครับ รบกวนแฟนพันธุ์แท้เนื้อย่างบอกหน่อยหรือว่ามันเอาให้สุก จัดให้มีฮะอยากกินสุกๆนั้นต้องสุกกว่านี้นะเอาแบบ มีเดียมแรอย่างนี้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแบบแบบนี้นะเดี๋ยวดู เอ้าไอ้เหี้ย <laughs> แดกไม่ได้ โอ้ต้องเอาสุกเลยได้ เฮ้ยเขากินกันแปลกๆอ่ะคนญี่ปุ่นเขากินกันอย่างนี้เหรอครับ อ่าประมาณนี้นะไม่ได้เฮ้ย ไอ้นี้ยิ่งไม่ได้แล้วใหญ่นะครับทิ้งให้หมาแดกหมาไม่แดกด้วยเออ อ่ะประมาณนี้ perfect perfect it's perfect <laughs> เฮ้ยลองดูลองดูเอาแบบเมื่อกี้ น่าจะประมาณนี้มั้งใช่ไหม เดี๋ยวไฟลุกอีกเออ อ่าใช่ไหม perfect นี่ อย่าลืมกินผักด้วยฮะจะได้สารอาหารครับ เราต้องทำให้ได้ สองพันห้าร้อย แต้มนะครับ ซึ่งยาวอ่ะ นี่แค่สี่ร้อยยี่สิบเอง ย่างแบบโง่ๆอ่ะ <laughs> ไอ้ไอ้กลมๆนี่ผมว่าย่างง่ายดีนะ สี่สิบ สามสิบ ใส่เนื้อตั้งไปเลยฮะ ไอ้นี้สามสิบ ศูนย์ ไม่แดก ห้าสิบอืมดีดีดี อีกอย่างที่ผมชอบของเกมนี้นะผมชอบเสียงเคี้ยวครับ ดูเขาเคี้ยวอร่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ คือถ้าใส่หูฟังอ่ะมัน เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยทีเดียวนะครับ อ่า เนื้อย่างเนื้อย่างญี่ปุ่นฮะ ได้ศูนย์ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เวลาผ่านไปเกือบสามนาทีแล้วนะครับ ผมยังอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปพลิกพลิกพลิกย่างย่างพลิกพลิกกันอยู่อย่างเงี้ยครับวงการหมูกระทะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์พลังนุ่มนิ่ม <laughs> นะครับ มีไหมครับแบบใครสามารถอธิบายคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ แบบ จริงๆจังๆลงในช่องคอมเมนต์ให้ผมฟังหน่อย ผมอยากได้คำอธิบายที่แบบ ที่มันแบบโอเคอ่ะเออผม ผมเชื่อว่านะคำคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ยคนไทยยังเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ หลายคนก็แบบมันเป็นเหมือนกับ การโปรโมทของ นักการเมืองอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็มันก็ถูกแหละครับ หรือถ้าบอกว่าเออคุณใส่ หมูกระทะลงไปในละครเออไอ้นี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันนะ ข้าวเหนียวมะม่วงอะไรในปีที่แล้วแบบที่ ที่เอาไปเล่นในคอนเสิร์ตเออไอ้นั้นก็ถือว่าใช่ไม่แดกเลย ผมรู้สึกว่าไฟมันจะแรงขึ้นด้วยนะเวลาผ่านไปอ่ะ เราใส่แบบเยอะๆไปเลยทีนี้ แล้วก็พริก อันนี้ อืม ทีนี้ก็กินได้หมดโอเคเพราะไฟมันแรงจริงๆอ่ะสังเกตดูนะ ยังไม่ได้ไอ้นี้เอาได้เฉยเออ มึงให้คะแนนแบบแรนดอมหรือเปล่าแบบเอานิ้วจิ้มอย่างนี้ ไอ้เนี้ยได้โอเค ได้หมดนะผมว่า ไอ้เหี้ยเลือกแดกอ่ะไม่ไม่โอเคนะ แบบต้องแดกแบบ แดกหมูกระทะแบบมีศิลปะอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ แล้วผมรู้สึกว่าเหมือน ผู้เล่นเกมนี้จะลดลงด้วยหรือเปล่าเนี่ยขนาดผมเล่นออนไลน์ยังยังหา หาคนที่เล่นไม่ได้อะ <laughs> นะครับหรืออาจจะเล่นแบบออฟไลน์แบบนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ โอ้เป็นการเคี้ยวที่แบบฟินมากเลยนี่ ถ้าใครที่แบบมาดูตอนกลางคืนนี่คือแบบ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่กินก็กินก็ไม่ได้เดี๋ยวเป็นอะไรนะเขาเรียกกรดไหลย้อนนะครับ แต่ก็แบบเออช่างแม่งคนมันจะหิวอ่ะมันจะกินอ่ะเออ มันห้ามกันไม่ได้ใช่ไหม พันเจ็ดแล้วใกล้จะถึงคะแนนที่เรา คาดหมายไว้แล้วนะครับสองพันห้าร้อยหรือโดยเวลาโดยระยะเวลาห้านาที ซึ่งผมว่าเวลาแบบไม่ดีนะเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องแบบสองพันห้าร้อยกับสามนาทีอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยเออ มันมีแบบว่า น่าจะเจอโดยมากนะครับใน ในหมู่แบบ สาวๆชาวไทยนะครับน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการกินอะไรแบบนี้ <laughs> อันนี้ไม่ได้แซวแบบลอยๆนะผมว่าน่าจะเรื่องจริงเลยแหละ เรื่องจริงเลยแหละเออ นะครับ จริงๆน่าจะเชี่ยวชาญแบบด้านการกินแทบจะทุกอย่างอะ ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะบิงซูไก่ทอดก๋วยเตี๋ยวแทบจะทุกอย่างนะครับ เจอเจอคนไทยเข้าไปนะเออ ถ้าเป็นระดับโลกก็คนอิตาลีฮะคนอิตาลีนี่เขาว่าจะเป็นเหมือนกับเป็น เป็นคนไทยอ่ะแต่ว่าเป็นอิตาลีอ่ะ <laughs> อ่าอันนี้กำลังดีเลยสุกแล้วอ่าได้สามสิบเอง อีกไม่อีกเช็ดแม่ ไม่ก็แดกฮะ ไฟมันแรงครับไฟมันแรงคนมันฮอต อ่าสี่สิบอันนี้ก็ได้เฮ้ยศูนย์เหรอ เหลือเชื่อ โอเค หลังจากเสร็จมันจะอะไรนะ connect to leaderboard โอ้ ในวันนี้ผมได้ลำดับที่สี่จากคนทั้งโลก <laughs> ไอ้เหี้ยเล่นกันอยู่แค่นี้จริงๆอ่ะใช่ไหมเออแล้วก็ในรายเดือนผมอยู่ที่ลำดับยี่สิบนะครับ หรือถ้าเป็นโดยเฉลี่ยระดับโลกระดับแบบทุกๆเวลาผมได้ระดับที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก จากผู้เล่นทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอ้โหก็ประมาณนี้ฮะ โอ้ประมาณนี้ครับ มันมีหลายโหมดนะเนี่ยเมื่อกี้แค่โหมด Time Attack นะครับ yakiniku God โอ้ อะไรกันนี่โอ้ ดูดูดูเป็น professional อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะผมต้องต้องย่างเนื้อแบบนี้ใช่ไหมหนึ่งแล้วก็แบบไหนอีกแบบแบบนี้ ใช่ป่าวะอ่าแบบนี้แบบนี้เออแล้วก็ ใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็ไอ้แบบสามชั้นนะเออใส่เข้าไป โอ้ get แล้ว เลิศ เอ่ออันนี้ใส่เข้าไปอันนี้เสิร์ฟพร้อมแดก perfect อีกเชี่ยหมดนี้ผมว่าเล่นง่ายกว่าเมื่อกี้อีกนะ เอ้าหมดนั้นกูแดกเอง อ่าแล้วมันต้องการอะไรต้องการสามชั้นใช่ไหมสองอันแล้วก็ไอ้นี้ ปึ๊บปึ๊บ มีเวลาให้เท่าไหร่เรื่อยๆเลยปะ ไม่เอาไม่แดก แต่แบบนี้ใช่ไหมน่าจะถูกเออสองอันแล้วก็ยาวๆมาหนึ่ง อันนี้น่าจะแดกสุกเลยอ่ะอันนี้ไหมไม่ใช่นั้นอันนี้โอเคถูกต้องไอ้กลมๆใช่ไหมปึ๊บยังกับหมูปิ้งอ่ะ เออเอาเอาแค่นี้ก่อน เอออันนี้หมดแล้ว อันนี้ perfect สุกด้านเดียว perfect อันนี้ร้อยห้าสิบโอเคเอ้ยเล่นชิลกว่าเมื่อกี้เล่นชิลกว่าเมื่อกี้เยอะเลย อย่างน้อยเรามีเป้าหมายว่าว่าเราจะกินแบบนี้แบบนี้เออ กินแบบมีเป้าหมายชีวิต เออมันมีด้วยเหรอวะมันมีไปแล้วครับ ผมว่าผิดนะเออถูกอันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค พอดีเป๊ะ ทำตั้งไว้ก็ได้นะถ้างั้น โอเคได้ไม่ได้ แต่กูบอกว่าได้ก็คือได้ดิ ดื้อคนมันจะกินก็คือมันจะกินนะ อ๋อยาวๆมาอันนี้ปึ๊บเข้าไปห้าสิบ อ๋อมันมันจะบอก เนี่ยต้องตรงตามรูปอ่ะอันนี้ตรงมะไม่ตรงเห็นไหม ว่าเนื้อสเกลระดับไหนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูกับไอ้ไอ้นี่อีกทีนะมันต้องการแบบระดับเหมือนหมูปิ้งคนไทยอ่ะเออ ประมาณนี้นะ อ๋อมีอันนี้ด้วยผมลืมผมลืมไม่รู้ไม่รู้ ไม่เห็นนะไอ้เหี้ยตาบอด แล้วก็เอาไอ้สามชั้นมาเอาแบบ สุกๆดิบๆนะครับประมาณนั้น เอาได้เห็นไหมอ่าผมเข้าใจถูกแล้ว แล้วก็ไอ้เนื้อแบบนี้ ค่อนข้างจะไหม้ นะครับ อิ่วกินไม่ได้ ห้าสิบนะครับ กลางๆนะครับห้าสิบกลางๆ มันมีเวลาให้ผมไหมเนี่ยหรือว่าก็เรื่อยๆเลยหรือว่าหมดแล้วเนี่ย โอ้ ได้ record ใหม่ด้วย congratulation ไอ้เหี้ยเพิ่งเริ่มเล่นนะ โอ้ได้อันดับสองเลยเหี้ยจากเพื่อนสามคนประทับใจมาก เก้าสิบเอ็ดโอ้ยเฮ้ยเล่นง่ายกว่าเมื่อกี้นะครับรู้สึกว่าสถิติจะดี หรือเปล่าวะได้ที่สองไอ้เหี้ย <laughs> โอเคนะครับนี่คือเกม yakiniku yakiniku นะครับน่าจะอ่านประมาณนี้นะครับภาษาญี่ปุ่น ไม่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ก็แล้วก็ไม่ใกล้เคียง นะครับเกมย่างเนื้อในตำนานมันไม่ตำนานหรอกนะแต่มันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เกมนั้นนั่นเองนะครับเกมที่เราเล่นในคอมในร้านใน ในวิชาคอมอ่ะย่างเนื้อย่างเนื้อไอ้นั่นจะเป็นย่างเนื้อเกาหลีเนาะเออ นะครับก็ลองไปหาดูนะครับเกมนี้ก็ราคามันไม่ได้แรงมากเลยครับถ้าเล่นในโทรศัพท์ก็ฟรีด้วยนะครับลองไปหาเล่นไปโหลดกันได้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ตามอัธยาศัยนะครับ subscribe ให้ด้วยจะขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ